ค่ะพี่น้อง วันนี้ Yaisom ก็สิมามัดไม้กวาด จากหญ้าขัดเนาะ หญ้าขัดมอน Yaisom ตาก ตัดตากแห้ง หลายพี่น้อง อันนี้เฮ็ดครั้งแรกเด้อยังบ่เคย ไม้กวาดก็ซื้อจักหน่อยก็มีแต่หลุดแต่หักเนาะทางมะพร้าวที่จริงทางมะพร้าวก็มีแต่ยังบ่เคยเฮ็ดค่ะ อันนี้เฮ็ดครั้งแรกแล้วก็ ยังบ่ได้ไปเรียนแบบทางใดมาเด้อพี่น้อง ก็เดาๆไปเนาะ เฮาก็ มือก็บ่ ข้อมือก็ดึงก็บ่แข็งปานใดเจ็บมือเนาะ ก็เฮ็ดพอใช้ได้แบบนี้พี่น้องเอาไว้กวาด อีกบ่โดนก็สิได้เกี่ยวข้าวเจ้าเนาะค่ะเอาไว้กวาดข้าวขี้เหงื่อใบตองก็ได้พี่น้อง Yaisom ก็สิมัดไป ตามประสาตามกำลังแฮงนี่แหละพี่น้องดึงส่ำใดก็ส่ำนั้น แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆหญ้าบ่อึดพี่น้องยังตัดบ่ได้เบิดอยู่นี่หลายไผอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดไม้กวาดดีกว่าซื้อเขาเลยค่ะทนเหนียวอีก หญ้าขัดมอนเฮ็ดไม้กวาดใช้เองพี่น้อง เอาไปกวาดขี้หมูกวาดใบตองเนาะขี้เหงื่อใบตองกวาดเข้าในแย้งลานเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญเนาะกวาดลาน <laughs> กวาดลาน กวาดลานเข้าตะกี้เนาะเอาขี้ควายเฮ็ดลานนะพี่น้องเคยเห็นบ่ ยามมื้อเช้ามากะ เคยไปนำเพิ่นเนาะ พ่อแม่เพิ่นหาบคุพี่น้องตะกี้เนาะเอาไม้คานหาบแล้วก็ไปขอเอาขี้ควายเพิ่นมีควายหลายๆเอาไม้พร้อมพี่น้องเอ้ยสองอันแล้วก็ไปหนีบใส่เอ้ยตักขี้ควายใส่คุ หาบมาแล้วโอ้ยหาบขี้ควาย มาเฮาก็ผสมน้ำแล้วก็เทในไหนาที่เฮาเตรียมไว้หั่นล่ะขุดต่อเพืองออกเนาะ ก็กวาดแล้วก็แห้งอันนั้นแหละลานข้าว ใช้ขี้ควายแบบโบราณเอ้ย คักแท้ๆซุมื้อนี้แบบมีแต่แย้ง แต่รถเกี่ยว แม่นแหละซุมื้อนี้ใช้แย้งตาก ขี้ควายน่ะโอ้ย ย้านบ่มีอยู่ ลานขี้ควายพะนะโอ้ย เฮาก็มัดสอดใต้สอดเทิงสลับกันเนาะ เพื่อความแน่นหนา ก็รวมๆอยู่ต้องใช้ลวด มามัดอีกรอบนึงหรือว่าตะปูพี่น้อง ตะปูนี่ อาจสิเฮ็ดให้ ด้ามเขานะไม้ไผ่ แตก ใช้ลวดมัด ดอนโคนต้นๆก็ดีคือกันพี่น้องจังแน่น ไม้ไผ่ Yaisom นี่ก็ตัดเอาในกอนี่แหละพี่น้อง ไม้ไผ่ตอเขาที่ตายแล้วแหละ แต่ก็ยังเหนียวใช้ได้ค่ะ ก็เลยเก็บมาใช้ต่อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ เกษตรบ้านๆ ไปเบิ่งหมู่เบิ่งเพื่อนกะเบิ่งให้จริงอยู่พี่น้อง เบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิป แต่ก็ไปบ่หลายคนพี่น้องเอ้ย ถ้าไปแบบเร็วมาเร็วนะ แล้วก็สิได้หลายอยู่พี่น้อง หลายคนอยู่ แต่ก็บ่เห็นเนาะ เฮาก็เบิ่งไปที่ เฮาก็เบิ่งไปนะหั่นแหละ ไผมาเยี่ยมยามกะ Yaisom ยังบ่ได้ไปกะ อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อพี่น้อง ยังสิทยอยไปเนาะ บางทียามกลางคืนก็เมื่อยแบบนี้ หลับปะโทรศัพท์ ตื่นมาโอ้ย อยู่พื้นหลังพู้น ตกใจยันหน้าจอแตก <laughs> มีเบิดพี่น้อง บางทีทับแว่นตาก็แตกหลายอันแล้วแบบนี้ รุ่นใหม่ๆแฮงเต็กพี่น้อง ไอ้ส่งอันนี้นะ ตอบแชทตอบข้อความนี่ จักสิตกใสอย่าใส บางทีกดๆไปนี่หลับ อันนี้คือมัดไม้กวาดอันหญ้าขัดมอนนี่ครั้งแรกเด้อพี่น้อง สวยบ่สวยก็บ่รู้ละ ไผอยากมัดแน่นมัดลายแบบใดก็แล้วแต่เด้อ แล้วแต่ความสามารถของไผของมัน อันนี้ Yaisom เฮ็ดครั้งแรกกะเฮ็ดพอใช้ได้กะบ่ได้เอาความสวยพี่น้อง บ่ได้เน้นความสวย เน้นเอาความใช้ได้ บัดนี้ Yaisom ก็มักแบนเนาะ เมื่อกี้มันกลม ก็เลยเอาเชือกฟางก้อนนี่แหละมามัดอีก ยับออกมาอีกรอบนึง เฮาอยากเอาแบนส่ำใดเฮาก็จัดนิ้วอันหญ้าขัดนั่นแหละ แล้วก็มัดเกี่ยว ขัดเพิ่นขัดโตอยู่ในนั่นนะ ให้แน่นหนาในหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เชือกนี่ก็บ่ได้ทิ่ม เชือกฟางก้อนพี่น้อง ที่เฮาอัดไว้นะ เอาเก็บมาใช้ประโยชน์เนาะ สารพัดประโยชน์พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ในลักษณะนี้แหละพี่น้อง ไม้กวาด Yaisom เสร็จแล้ว พอใช้ได้ค่ะ